และวันนี้เราอยู่กันกับ Channel 4 Midnight มีข่าวลือที่ว่ากันว่ามีกระทู้ปริศนาบนอินเทอร์เน็ตที่ถ้าหากคุณทำตามคำแนะนำความปรารถนาของคุณจะกลายเป็นจริง ด้วยเหตุนี้เอง ตัวละครหลักของเราจึงตัดสินใจทำพิธีกรรมศาสตร์มืดมนต์ดำและได้พบเจอกับสาว maid อนิเมะสุดน่ารัก นี่เป็นสาวอนิเมะที่หน้าตาหลอนที่สุดที่ผมเคยเจอ วันแรก มันเป็นค่ำคืนที่หิมะตกหนักในช่วงหน้าหนาว โรงแรมของเราห่างไกลจากถนนหลัก ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะกลับมาเข้านอน เอาละครับเริ่มเกมมาแล้ว เราอยู่ในห้องของเราที่โรงแรม เอาล่ะก่อนอื่นก็อย่าลืม กดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หิมะไม่หยุดตกเลย นี่มันบ้ามากอ่านไม่ทันจริงแล้ว มีผงความฝันอยู่บนโต๊ะ ผงความฝันคืออะไร รสชาติดีมีความสุขเอาแปลกๆแล้วเริ่มหลอนและนี่คือโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์รุ่นไหนครับเนี่ยนี่คือผงที่ผมทำขึ้นมาตามคำแนะนำของ Channel 4 Channel 4 นี่คือสิ่งที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตสินะงั้นต้องลองเปิดอันนี้ละ อ๋อ มันเป็นคอมในปี 1996 นะครับมีให้เลือก 7 ช่องใช่เหรอ <laughs> คอมเมื่อก่อนเป็นแบบนี้เหรอครับ ไหนมาดู Channel 0 อ้าวเข้าไม่ได้ Channel 1 ก็เข้าไม่ได้ 2 3 5 6 และ 7 ผมคิดว่าเข้าไม่ได้ทั้งหมดแต่ลองดูงั้นก็เหลือแต่ Channel 4 นะครับ Channel หมายเลข 4 ยินดีต้อนรับสู่ Channel หมายเลข 4 แอดมินของ Channel Carry Baker 99 ข้อความจาก Carry Baker 99 ขอบคุณที่เข้าร่วม Channel หมายเลข 4 ของเรา ทุกคนจะต้องชอบมันแน่ๆ ฉันขอแนะนำให้คุณทำตามคำแนะนำของบล็อกนี้ ก่อนที่คุณจะได้เข้าไปในความฝันใดๆก็ตาม เพราะว่ามันสามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆมากมาย แล้วก็ถ้าคุณยังฝันร้ายอยู่ได้โปรดติดต่อมาหาฉัน ฉันสามารถอัปเดต Channel ได้ โอ้โอ้ก็คือเป็นพิธีกรรมที่จะทำให้เราฝันดีอะไรแบบนี้เหรอครับโอ้และดนตรีดังมาก เอ๊ะ หลอนนิดหน่อยขอเบาหน่อยนะครับ เกี่ยวกับผงความฝันมันคือผงวิเศษที่จะมอบพลังความฝันให้กับคุณ ให้กลืนมันลงไปในคำเดียวและเข้านอน ฉันส่งสูตรวิธีการทำผงนี้ให้กับคุณไปแล้ว ฉันเป็นคนที่นอนและหลับลึกมากอย่าทักมากวนตอนที่ฉันไม่ตื่นอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เอ๊ะ แล้วก็มีพิธีกรรมในการสลับตัวตนด้วย What? หนึ่งในพิธีกรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยรู้จักในการเปลี่ยนร่างตามบันทึกที่เหลืออยู่เกี่ยวกับพิธีกรรมนี้แต่ว่ามันเป็นพิธีกรรมที่ต้องทำในทางทิศเหนือขั้วโลกเหนืออะไรแบบนั้นนะครับ พิธีกรรมนี้เกี่ยวกับการเชื่อมต่อระหว่างวิญญาณกับร่างกายเมื่อทำพิธีกรรมสำเร็จวิญญาณของเราจะถูกเปลี่ยนไปยังร่างกายของคนอื่นที่เข้าร่วมพิธีกรรม ในขณะที่วิญญาณของพวกเขาจะเข้ามาสู่ร่างกายของเรา ก็คือสลับร่างกับคนอื่นที่ทำพิธีกรรมนี้นะครับ แต่ว่านี่เป็นพิธีกรรมที่ละเอียดอ่อนและก็เปราะบาง มันสามารถพังทลายได้หากถูกรบกวนเพียงเล็กน้อย เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เราจำเป็นจะต้องสร้างพันธะที่แข็งแรง คุณจำเป็นจะต้องละทิ้งตัวตนเก่า แล้วก็โอบกอดตัวตนใหม่ไว้อย่างเต็มที่น้อมรับตัวตนใหม่ มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เปิดรับและก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆ และในตอนสุดท้ายของพิธีกรรม ผู้เข้าร่วมต้องทำการสังเวย บูชายัญอะไรบางอย่างให้กับเทพเจ้า เป็นการตอบแทน และพระเจ้าจะช่วยให้การเชื่อมต่อเสถียรมากขึ้น คำเตือน พิธีกรรมนี้ต้องดำเนินการภายใต้คำแนะนำของหมอผีที่มีความรู้เท่านั้น <laughs> มีหมอผีด้วยเหรอครับ เขาใช้คำว่าชาแมนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลที่ไม่คาดคิดไม่พึงประสงค์ โอ้หมายเหตุข้อที่ 1 หลีกเลี่ยงพื้นสักอย่างหนึ่งนะครับ พื้นที่พุ่งเหรอ มันเจ็บมากๆเลย หมายถึงว่าในความฝันเราอาจจะเจอพื้นแปลกๆ แล้วเราก็อย่าไปเหยียบมัน ใช่ไหม ข้อ 2 อย่าเข้าไปในความฝันลึกเกินไป เว้นแต่ว่าคุณจะบอกฉันก่อน เพื่อนของฉันเนี่ยไม่ยอมฟังคำเตือน และเขาไม่เคยกลับออกมาได้ ข้อ 3 ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะ 3 ครั้งที่ประตู ให้เปิดมันซะ เพราะว่านั่นน่ะเป็นเสียงลมพัดไม่ต้องคิดมาก และลมพัดจะเปิดทำไม ข้อ 4 ให้ต้อนรับแม่บ้านอย่างดีเสมอ เธอเป็นหญิงสาวที่น่ารักสุดๆ เธอทำงานทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน ได้โปรดอย่าทำให้เธอผิดหวัง ข้อ 5 อาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญ ปกติแล้วฉันจะเลือกลิ้นและก็ตา เพื่อนของฉันน่ะเลือกโทสต์3อัน แล้วมันน่าเบื่อมาก อาหารเช้าโรงแรมเหรอครับ มีรายชื่อของผู้เข้าร่วมนะครับ คนทำพิธีกรรมต่างๆ โอเค สิ่งที่ผมเข้าใจตอนนี้คือตัวละครหลักของเราน่าจะเดินทางมาที่โรงแรมแถบขั้วโลก เพื่อมาทำพิธีกรรมนี้โดยเฉพาะนะครับ อาจจะเป็นสาวกในลัทธิหรือว่าอะไรแบบนั้นก็ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขามาในดินแดนที่มันหนาวขนาดนี้ เพราะเหมือนพิธีกรรมนี้จะทำได้แต่ที่นี่เท่านั้น และเป้าหมายของพิธีกรรมดูเหมือนว่าจะเพื่อเปลี่ยนไปยังร่างกายใหม่ ตัวละครหลักอาจจะไม่ชอบร่างกายของตัวเองหรือเปล่าครับ ด้วยเหตุผลบางอย่าง อาจจะไม่ชอบชีวิตของตัวเอง แต่การที่เราเปลี่ยนเป็นใครไม่รู้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าครับ เอาล่ะ นอนเลยดีไหมนอนเลยแล้วกัน และเราก็น่าจะเข้าสู่ความฝันที่ว่าแล้ว มีก้อนแดงๆอยู่บนเก้าอี้ ลูกตาเหรอครับ โอ้ ตาเป็นกลมเหลี่ยม มีคนแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ คุยได้ไหม โดยที่ไม่มีหูข้าไม่อาจได้ยินความจริง แล้วผมเอาตาไปใส่ แล้ว <laughs> โดยที่ไม่มีลิ้นข้าไม่อาจพูดความจริง ไม่มีลิ้นข้าไม่อาจพูดความเดี๋ยวเอาลิ้นให้นะครับไม่พูดความจริงอ่ะโอ้แล้วลิ้นยาวมากให้ตายเถอะ หลอนนะเกมนี้เอาจริงจุดที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้คือภาพมันหลอนมากเลยครับและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นภาพแนวอนิเมะนิดนึงด้วย น่าสนใจ โอเคเอาหูไปด้วยครับพี่ชาย เรียบร้อย เขาขยับแล้ว เฮ้ย ฟังคำของผู้เฒ่านะครับ จงระวังหญิงสาวสีซีด สิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย ที่จะล่อลวงดวงวิญญาณหลงทางและจับกุมพวกเขาเอาไว้ ออกไปก่อนที่มันจะหาเจ้าเจอ ออกไปก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกยังไงครับ เอ๋มีบ่อน้ำ ทางเก่าหรือเปล่าที่ออกได้ผมไม่รู้ ก็อยู่ๆในฝันเราก็มาโผล่ตรงนี้เลย ออกไปยังไงนะ อ่ะ โอเควันที่2ในห้องหนาวมากๆและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง โรงแรมได้มีแม่บ้านเข้ามาดูแล แต่ว่าก็ยังไม่มาจนถึงตอนนี้ ไม่มีใครที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเลย โอเคมีโทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์คืออันนี้เมื่อกี้มันบั๊กหรือเปล่าเขาก่อนอ่ะ มีใครเคาะที่ประตู เมื่อกี้ก๊อกก๊อกก๊อกถือว่า3ครั้งไหมครับ หรือว่าถือว่าเป็นเคาะเดียว ไม่ออกไปดีกว่าปิดสิถ้างั้น <laughs> ได้โปรด กลัวกลัวกลัว โทรศัพท์ วางสายนะครับไม่มีคนรับ มีผงวิเศษอีกแล้ว เปิดคอมดูหน่อยละกัน Channel อื่นก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับมีแต่สัญญาณ Channel 4 ข้อความข้างบนเหมือนเดิมต้อนรับสู่คลับของเรา ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับบล็อกไม่ได้อัปเดต แล้วไงผมต้องทำอะไรในแต่ละวันนะ เปิดประตู ไม่มีอะไร อันนี้เป็นผงที่เราบดขึ้นมาตามคำแนะนำของ Channel 4 และ เอ้ยของโคตรดี อะไรแล้วไงนอนเลยเหรอครับไม่มีอะไรทำ หรือยังไม่นอนดีผมดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างอะ แต่ว่า จอเริ่มซ่านะครับหลังจากกินผงแปลกๆไปไม่มีใครแอบอยู่หลังประตูใช่ไหมผมพยายามส่องหลายรอบแล้ว นอนดีกว่าครับ โอ้ โอ้ฝันว่าอยู่ที่เดิมเหรอ ถ้ามีตัวเรานอนอยู่ด้วยนี่จะหลอนมากเลยครับ ผมตื่นขึ้นมาในช่วงที่แม่มดนอนอ่านไม่ทัน มีใครบางคนเคาะที่ประตู ผมต้องไปเช็คดูหน่อย โอเค ถ้าว่าอย่างนั้นแล้วก็ เสียงลมหรือเปล่า แครี่หรืออ่านว่าคอรี่นะแต่เป็นคุณแม่บ้านเหรอครับคุณ แม่บ้าน นี่เป็นสาวอนิเมะที่หน้าตาหลอนที่สุดที่ผมเคยเจอ แหม ช่างเป็นค่ำคืนที่น่ารักจังเลยนะคะ ฉันคอรี่ จากบริษัทแม่บ้าน ฉันขอทราบชื่อของคุณได้ไหมคะแอปเปิลตันอาร์ตรี โรโกซินแล้วผมชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อเราควรจะอยู่ในรายชื่อผู้ทำพิธีกรรมป่ะแต่ผมไม่ได้อ่าน เอาละแอปเปิลตันแล้วกัน ช่างเป็นชื่อที่ฟังดูดีเลยค่ะน่าอร่อย เอาล่ะขอฉันอธิบายว่าฉันมาที่นี่ทำไม ในระหว่างที่ฉันกำลังดวนตรวจตาความเรียบร้อย ก็ช่วยไม่ได้ที่ฉันจะสังเกตเห็นว่า ห้องของคุณ ยังไม่ได้รับการดูแลมาสักพักแล้ว ฉันเลยคิดว่าฉันควรจะเข้ามาทำหน้าที่ มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำให้แขกทุกคนในโรงแรมแครนเบอรี่พอใจอย่างเต็มที่ ขอฉันเข้าไป ได้ไหมคะ เข้ามาเลยหรือว่าไล่เธอไป มีผลกับฉากจบไหมครับเนี่ยอ่ะ เข้ามาได้เลยแม่สาวน้อย เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ อ้าว วันที่3มีบางอย่างแปลกๆผมรู้ไม่ทำไมแปลว่าไงดีครับมันต้องแปลว่าผมไม่รู้ว่าทำไมใช่ไหมแต่ประโยคมันเรียงแบบว่า เอ๊ะ ฮะ เอาละ เอาละผงวิเศษเริ่มทำหลอนนะครับ ผงมหัศจรรย์ โอ้ยมีชื่อแอปเปิลตันอยู่โอเคนี่ผมตอบถูกหรือเปล่าครับแล้วถ้าผมตอบชื่อที่ไม่มีอยู่ในรายชื่อจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โรงแรมแครนเบอรี่ โอเค และเรานอนเลยไม่กินผงนี้ได้ไหม ต้องกินผงวิเศษสุดอัศจรรย์นั่นซะก่อน <laughs> นอน รสชาติดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อ่ะได้เวลานอนแล้วครับ สัญลักษณ์ลูกตา นี่มันคือฝันร้ายนี่นะเฮ้ย คุณลุงมา แล้วเราลุกไม่ได้ด้วย What? นายไม่ควรมาที่นี่ คุณลุงมันใครเอาแต่ โอ้ค่อยยังชั่วไม่ร้ายเท่าไหร่ ค่ำคืนแห่งความเงียบยังคงดำเนินต่อไป หน้าหนาวมันหนาวจนเจ็บกระดูกไปหมด เมื่อกี้ผมกรอกตาไปมองข้างๆในความจริงแต่โชคดีที่ไม่มีอะไรแต่อันนี้ เอ๊ะ ฉันจะไม่ออกไปข้างนอกฉันวิ่งกลับมาแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ผมจะไม่ละสายตาแน่นอน เฮ้ยคู่หู นั่นใครครับ ฉันเอง ใครอ่ะ ฉันแค่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ว่าพวกเรายังคงรอคุณอยู่ พวกเราคิดถึงคุณมาก ใครคิดถึงผม กลับมาก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคู่หู ใครวะ อ๋อเพื่อนเราหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพื่อนในชีวิตจริงที่ เห็นว่าเราหายไปอยู่ๆก็หนีหายไปที่โรงแรมนี้ก็เลยโทรมาด้วยความเป็นห่วงแต่ วาง เฮ้ยเฮ้ย เดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้ครับ คิดไปเอง มีอะไรอัปเดตบ้างไหมในเน็ต เหมือนเดิมทุกอย่าง เพลงกล่อมใจ เอ๊ะ จำนวนแขกมันเพิ่มไหมครับผมไม่แน่ใจเลย ไม่กินแล้วได้ไหมผงวิเศษไม่ได้อยู่ดี บ้าเอ้ย นอนกันเถอะซูดและเข้านอน คุณแม่บ้าน เมนมาเหรอคะ เฮ้ยเฮ้ยโดนล็อกกล้องอีกแล้วครับโดน เป็นค่ำคืนที่ดีและน่ารักจริงๆคุณแอปเปิลตัน ต้องขออภัยในความไม่สะดวกในค่ำคืนนี้ แดงเนี่ยนะน่ารัก ถึงแม้ว่าฉันจะรบกวนคุณในยามค่ำคืน แต่คุณก็ยังใจดีพอให้ฉันเข้ามา ฉันให้ความสนใจในการดูแลห้องเป็นพิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องถูกเติมเต็ม และทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องถูกชำระล้างถูกผลักไสออกไป ฉันหวังว่าคุณจะตามหาห้องที่คุณชอบได้ โอ้ ทำไมคุณไม่รับโทรศัพท์หน่อยล่ะคุณแอปเปิลตัน ไว้ฝูไหมครับน้องคนนี้ สาว maid น่ารัก ผมจะไม่ละสายตา สวัสดีครับ นี่จาก front desk พวกเราหวังว่าคุณจะมีค่ำคืนที่ยอดเยี่ยม อย่างที่คุณรู้ พิธีกรรมนั้นสำคัญมากในการในโรงแรมของเรานะครับ ทุกอย่างควรจะทำตามกระบวนการอย่างไม่มีข้อบกพร่อง เพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมทุกคน พวกเราพยายามกำจัดสิ่งรบกวนทุกอย่าง อย่างไรก็ตาม วันนี้พวกเรามีเรื่องมาแจ้ง ว่าอาจจะมีผู้บุกรุกเข้ามาในโรงแรม แขกที่ไม่ได้รับเชิญพยายามมาเข้าร่วมพิธีกรรมของเรา ได้โปรดใส่ ID code เพื่อยืนยันว่าคุณเป็นแขกที่ถูกต้องแล้ว ID คืออะไรเดี๋ยวก่อน ออกก่อนได้ไหมตูไม่รู้เลขโอ้1 2 3 4 5ได้โปรด อยู่ในที่ที่คุณอยู่ staff ของเรากำลังไปตูโดน staff เล่นแน่ตูตัวปลอม คุณตื่นมาแล้วพบว่ามีเสียงเคาะที่ประตู staff และก็ตำรวจรออยู่ และคุณก็ถูกส่งกลับบ้านของคุณ ไม่ โอ้ game over คุณล้มเหลวในการแสวงหาการหลุดพ้น ก็คือถ้าเราตอบคำถามผิดจะ game over สินะ แสดงว่าคราวก่อนถ้าที่ผมตอบแอปเปิลตันไปเนี่ยโชคดีมากครับ เพราะว่าเป็นรายชื่อแขก แต่ว่าถ้าผิดขึ้นมาก็คง game over คุณ maid คงส่งเรากลับบ้าน เอาล่ะ แอปเปิลตัน51461รสชาติมันห่วยชะมัดเลย จริงๆผมเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะตอนแรกผมไม่แน่ใจคำแปลนะครับ แต่น่าจะแปลงั้นมากกว่า มา คุณ maid คุณ maid หักคออย่างนี้เลยเหรอ โอ้51461โอเค คุณได้รับการยืนยันว่าเป็นแขกของพวกเรา ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ครับ แล้วเขายืนยันได้ยังไง ช่างหลอกง่ายจริงๆเลย คุณว่าไหมคุณแอปเปิลตัน ฮะ ความผิดพลาดครั้งหนึ่งชดใช้ด้วยชีวิตของคนคนหนึ่ง และพวกเราก็ยังล้มเหลวอยู่ตลอด เพราะแบบนี้แหละ คุณถึงมาอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ ไม่เข้าใจ ค่ำคืนใกล้จะจบแล้วคุณแอปเปิลตัน ฝันดี ฝันดีค่ะ ฝัน โอ้ ขอบคุณนะ วันที่5ผมไม่ได้ออกจากบ้าน ช่างมันเถอะ ความฝันปลุกให้ผมตื่นขึ้นมา ผมต้องฝันต่อไป ฝัน นะ เป็นคนมีความฝันนะเราเนี่ยแล้วนี่ใครครับ ที่นี่หนาวจังเลยนะ ไม่ไปไกลเกินไปดีกว่า <laughs> เฮ้ยคู่หู ฉันรู้นะว่านายฟังอยู่ ช่วงนี้เป็นไงบ้างอะเพื่อน นี่นายสนุกกับช่วงพักผ่อนหรือเปล่านะ ไม่มีอารมณ์อยากพูดสินะ เหมือนเคยเลย โอเค ช่างมันเถอะ ไว้พรุ่งนี้จะโทรมาหาใหม่นะ หวังว่านายจะไม่ว่าถ้าหากฉันจะไปหาน่ะ อย่างที่ฉันเคยบอก ฉันแค่เป็นห่วงนายนะคู่หู หวังว่าการไปเยี่ยมของฉันจะทำให้นายดีขึ้น โอ้ ก็คือคนที่พยายามบุกเข้ามาในโรงแรมคือเพื่อนของเราหรือเปล่าครับเขาเป็นห่วงว่าเราหายไปไหนเกิดอะไรขึ้น อะไรแบบนั้น บล็อกพิธีกรรมก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เมื่อกี้เขาบอก spring time หรือเปล่าครับช่วงพักผ่อนเริ่มงงแล้ว ได้เวลา เอ้ย ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ต้องกิน ประตูล็อก2อันแล้วประตูเปิดได้อันหนึ่ง ฉายภาพที่บ้านเราหรือเปล่าครับ ที่นี่ดูคุ้นๆนะ แน่นอนเราเติบโตขึ้นมาจากที่นี่แต่ว่าโต๊ะไม่ได้เคยยาวแบบนี้นะปกติ ต้องเป็นความฝันแน่ๆรู้ตัวว่าอยู่ในฝันซะด้วย Lucid Dream นะครับ ขนมปัง ใส่เครื่องปิ้ง <laughs> ได้ข่าวในบล็อกบอกว่ากินขนมปังมันน่าเบื่อไม่ใช่เหรอ แล้วไงต่อ ไปดูห้องอื่นได้ไหม ห้องอื่นในบ้าน ล็อกหมดเลยครับทำอะไรไม่ได้ รอ หรือ โอ้แต่ขนมปังปิ้งเสร็จแล้ว อ้าว over toast อันนี้คือ ปิ้งจนไหม้เกรียมเหรอครับกินได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะปิ้งใหม่ปิ้งใหม่อันนี้น่าจะไหม้เกรียมนะครับกินไม่ได้ แล้วยังไงต้องรออย่างเดียวเหรอ จุดไหนคือกินได้ครับเนี่ย ไอ้นี่ ปึ๊บอาจจะต้องทำ3อันหรือเปล่าผมจำบทพูดในบล็อกได้เขาบอกว่าขนมปังปิ้ง3อันยามเช้าน่าเบื่อ มาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นตกใจนึกว่ามีคนยืน เอาล่ะได้เวลานั่งและกิน นั่งและกิน ง่ำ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 กินไปแล้วอันหนึ่ง เอ๊ะทำไมต้องมีกินแล้วนับเลขครับ และต้องเอาเมาส์ค้างไว้ด้วยนะหันไปที่อื่นไม่ได้ ลุง อ๋อลุงคนนี้คือพ่อเราหรือเปล่า เอ้ยคู่หู คนที่โทรมาคือพ่อเหรอ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ยังเร็วเกินไปสำหรับข้าวเช้านะว่าไหม หรือว่าอยู่ๆ ปรับเวลานอนมาตื่นเช้าแล้วเหรอ ตั้งเป้าหมายปีใหม่เหรอ เอ๊ะ ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม ฉันดีใจที่นายมีความสุขกับมัน What คุณพ่อหรือเปล่านะ มันเป็นความหลอนที่แบบ งง ต้องกินต่อด้วยนะไม่สนใจ สรุปว่าใช่คุณพ่อไหมอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าควรจะพากว่าเป็นพ่อกับลูกเลยดีไหมเพราะว่าเกมน่าจะเล่าเรื่องในวัยเด็ก การที่ตาลุงคนนี้ชอบพูดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจความใจดีจอมปลอมนั่น และคำพูดที่เหมือนสั่งสอน ทั้งที่เราไม่ต้องการอ่ะ ก็คือเหมือนจะสื่อว่าคุณพ่อน่าจะพูดสอนตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่เขา ไม่พร้อม หรือว่าเศร้าอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่ามันกินถึงไหนนะครับด้วยความที่ เขาไม่บอกแต่กินหมดแล้วไปดีกว่า คุณพ่อ คุณพ่อน่ากลัวใครๆก็น่ากลัวปิด เป็นพ่อลูกแหละครับใช่ ใกล้จะโผล่มาบนขอบฟ้า แต่ทำไมคุณทำหน้าแบบนั้น หรือว่ามีบางอย่างกวนใจคุณ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ฉันอยู่นี่คอยอยู่ข้างๆคุณแล้ว มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นหรือว่าอาหาร <laughs> อาหารละกัน เดี๋ยวเขาไปทำอะไรพ่อ ฉันเข้าใจ มันเป็นมื้ออาหารธรรมดาที่น่าเบื่อ คราวหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ คุณสมควรได้กินของที่ดีกว่านี้ คุณคงรู้อยู่แล้ว ขอให้ฉันดูแลมันเองค่ะ วันที่ 6 พ่อของเราชื่อว่าวิสตันได้มาเยี่ยม และเขาจะอยู่ที่โรงแรมด้วยในคืนนี้ วินสตัน เคาะที่ เอ๊ะ ไม่ใช่เสียงเคาะประตูเหรอ วินสตัน นี่ก็แค่เปลือกเอ๊ะ หมายถึงวิญญาณไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหม นี่แค่เปลือก เหมือนตัวละครหลักเรามองว่า ร่างกายเป็นแค่เปลือกเลยครับสิ่งสำคัญคือวิญญาณข้างในอะไรแบบนี้ และวินสตันทำไมตุงแบบนั้น นอนดีกว่า ที่เดิม เหมือนค่อยๆเล่าต่อหรือเปล่าครับ ล็อก ที่เราบอกไม่พอใจอาหารใช่ไหม เขาก็เลย เปิดยังไงเมื่อกี้มันมีปุ่มเปิด นี่สินะที่เขาบอกว่าชอบลูกตาลิ้นอะไรพวกนี้มากกว่าเป็นอาหาร เริ่มสงสัยแล้วว่าเราเป็นคนเขียนบล็อกหรือเปล่า วันที่ 7 Yesternight ไม่ใช่ yesterday ด้วยเมื่อคืนก่อนหิมะได้สิ้นสุดแล้ว มีผีเสื้ออยู่ในท้องของเรา บางสิ่งบางอย่างที่ดีกำลังมา ไม่มีพ่อแล้วนะครับเหลือแค่เด็ก และใคร ไล่อะไรใส่หูผมเอ๊ะ อันนี้เป็นตอนกลางวันใช่ไหม ใช่ ขอดูหน่อย Channel 4 ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่มีอะไร ที่เราอ่านไปหมดแล้ว ข้างนอกท้องฟ้าหิมะไม่ตกแต่กลายเป็นท้องฟ้าสีแดง พิธีกรรมสวยสลับร่างของเรากำลังได้ผลหรือเปล่า รสชาติห่วยเป็นครั้งสุดท้าย ได้เวลานอน เอ๋ อันนี้คืออะไรอ่ะบันไดเหรอ บันไดสูงมากนะครับชันจัด ลูกตา อันนี้เป็นพิธีกรรมที่เราต้องสังเวยให้พระเจ้า หรือเปล่า มันเป็นแค่เปลือก อันนี้แท่นสังเวยครับอันนี้แท่นสังเวย มีน้ำบางอย่างไหลมาต้องไม่แตะมัน เครื่องสังเวยคือชิ้นส่วนของคุณพ่อ โอเคหูอยู่นั่น สามส่วนเอาลงไปทางนี้ไม่ได้เอาลงได้ทางนี้ทางเดียว เป็นเกมที่ แปลกสั้น แต่ก็แอบน่าสนใจนะครับ อยากรู้เลยว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราจะสลับร่างกับใครและเป็นยังไงต่อ เอาล่ะเครื่องสังเวยทั้งหมดพร้อมแล้ว พระเจ้าจะต้องมาแน่พระเจ้า และเราควรจะได้รับรางวัลผลตอบแทน โดนท่วมหมดแล้วน้ำ เครื่อง ฝั่งไหน โอ้นี่เหรอพระเจ้า พระเจ้าอยู่กับเรามาตลอด ท่านคอยมองมาที่เราและฉีกยิ้มให้และ พิธีกรรมมาถึงตอนจบ และดวงวิญญาณ ได้ถูกพาออกจากเส้นทางหลัก เหมือนถูกล่อลวงออกไปนะครับ ไปสู่เส้นทางของนรกจุดจุดจุดขีดขีดขีดจุดจุดจุดโอ้อันนี้เป็นรหัสมอสนะครับหมายถึง SOS ก็คือตัวละครหลักของเราน่าจะขอให้ใครสักคนช่วย ขอบคุณ ที่เปิดช่องหมายเลข4จนกว่าพวกเรา จะได้พบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ ก็คือเราโดนหลอกใช่ไหม <laughs> เกมมันงงๆหน่อยครับแต่น่าจะสื่อว่าไอพิธีกรรมที่ตัวละครหลักของเราเจอเนี่ยมันน่าจะเป็นพิธีกรรมหลอกมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนมีคนมาตั้งกระทู้หลอกให้ทำพิธีกรรมแล้วจะสมหวังจะมีความสุขอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายก็คือโดนยึดร่างแล้ววิญญาณก็โดนดูดลงนรก อะไรแบบนั้น เกมน่าจะมีแค่ฉากจบเดียวนะครับน่าจะจบเท่านี้ โดยรวมเนื้อเรื่องไม่ได้ประทับใจอะไรแต่ผมชอบภาพประกอบมากเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่คอยสมัครสมาชิกขอบคุณเพื่อนๆที่คอย support ผลงานเสมอมาวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ